บาท ดรกฤษฎากรบุตรดาจันทร์นะฮะอาจารย์สุบรรณตาคำวันนะครับแพ้หรือชนะก็ให้ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันเทคโน
ดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ในช่วงไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ จังหวะนี้โต้กลับครับทีมธารเลาแต่ว่ายังไม่ดีฮะ หลวดข้างไป จังหวะนี้ครับมาใหม่ครับชาญชัยอัครวัฒน์ครับ ไปที่ สลาวุฒิสิริจันทร์มาที่อัครวัฒน์อีกครั้งจังหวะนี้สลาวุฒิได้ไหมถันอยู่ครับอัครวัฒน์มาที่โอ้โหไม่มีตัวเติมครับท่านผู้ชมครับ ไปเข้ามือเราก่อนแล้วก็เล่นเลยครับจังหวะนี้พลพัฒน์ สลาวุฒิสิริจันทร์ครับยังสกัดออกไปได้ โอ้เกมเริ่มมันเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับจังหวะนี้
ถ้าเรามีอาชีพเพิ่มเติมมานะจากผู้ใหญ่บอยหนองเต่านะบอกว่าถ้าชุดนี้ถ้าเรานี่ชนะได้นะเปิดห้องฟรีเลยฮะสิบห้องคืนนี้ เปิดห้องฟรีที่สกายรีสอร์ทนะของผู้ใหญ่ใหญ่บอยนะสิบห้องนะถ้าชนะนะ
มากันใหญ่แล้วครับสำหรับเงินอัดฉีดของทีมธารเลานะครับ เพิ่มเติมครับในช่วงสิบนาทีสุดท้ายสำหรับทีมธารเลานะครับโดยท่านนายกบอลของเรานะครับนายกเกียรติสิริวัฒน์พัฒนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนะครับถ้าชนะได้เวลานะครับ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านนายกบอลนะครับโอ้
เพิ่มเพิ่มมานะเพิ่มจาก สามพันนะ
เพิ่มเลยครับเป็นกำลังใจให้กับทีมธารเลาโอ้รวบรวมทุกคนแล้วนี่น่าจะเกินหลักหมื่นแล้วครับพี่หลวย
อ่า เกินแล้วเกินแล้วเกินรางวัลแล้วเกินเงินรางวัลแล้ว
ใครต้องการเพิ่มมาบอกได้เลยนะครับ
อ่า
รู้จักไหมครับน้องๆทีมธารเลาครับขอให้สู้ให้เต็มที่ด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับแพ้หรือชนะก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอให้เล่นกันอย่างเต็มที่ รู้จักครับจังหวะนี้ เฮ้ย เกือบไปเหมือนกันครับเอาดูด้วยครับนักเตะเจ็บแล้วครับ
โอ้ล้มทับกันครับอ้าวดูดู เจ้าหน้าที่เข้าไปดูเข้าไปดูเร็วเร็วล้มทับกันลูกนี้ครับ
อ่าผู้จัดการทีมนะครับดูน้องด้วยครับณัฐพงษ์เจ็บฮะเจ็บ
เอาเข้าไปได้คนเดียวนะพี่เลี้ยงเข้าไปได้คนเดียวเอาออกมาคนหนึ่งแล้ว ออกมาคนหนึ่ง
โอ้ด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้ครับณัฐพงษ์ผ่องศรี ไหวไหมครับ สลาวุธมาลาโอ้โหลูกนี้ตัดใจเลยครับแต่ว่าไปทัดบอลครับลูกออกด้านหลังไปแล้วก็จะเป็นลูกเตะมุมของทีมทันเรา โอ้นักเตะเจ็บครับดูด้วยนะครับน้อง สลาวุธมาลาวัยครับผู้เล่นของทีมทันเราเจ็บอยู่ในสนามนะฮะ มาชมกันต่อนะครับอยู่ในช่วงไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลัง ลูกนี้ต้องจำครับ อัครวัฒน์บูหนอม ต้องเห็นแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถ รักษาความได้เปรียบได้ครับลูกนี้จังหวะนี้โอ้เสียดายครับท่านผู้ชมครับ
มีโอกาสนะเอาไม่ได้นะทางเรานะ ว่าใครไม่ได้แล้วอย่างนี้โอกาสมีแล้วนะเอาไม่ได้นะ ชาญชัยชาญชัยน่าเสียดายครับลูกนี้ครับ
ชาญชัยสุขวงศ์นะครับลูกเมื่อสักครู่ เทคโนโลยีโต้กลับบ้านครับแต่ว่าอัครวัฒน์ยังสกัดออกไปได้ หลุยส์ครับอยู่ที่ชาญชัยสุขวงศ์มาที่อัครวัฒน์ครับแต่ว่าลูกนี้ยังทันอยู่ครับปิยะ ชาญชัยชาญชัยให้กับปิยะครับ จังหวะนี้ครับผิดพลาด แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับฟาวล์ สุดยอดครับลูกนี้การจ่ายของธวัชชัยแก้วศรีแล้วก็มาจบที่เศรษฐศักดิ์ทองเกิดครับขึ้นหน้ามาครับ โอ้ สุดยอดครับลูกยิงลูกนี้ บอกด้วยครับสกอร์ครับขึ้นด้วยนะครับน้องๆ scoreboard นะ scoreboard สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ขึ้นนำมาอีกครั้งครับสำหรับทีมเทคโนฮะสามประตูต่อหนึ่ง ก็ถือว่าผู้เล่นทั้งสองทีมครับโอ้ทำศึกมาอย่างหนัก